หลังพรรคพลังประชารัฐพ่ายแพ้การเลือกตั้งซ่อมสสกทมเขตหลักสี่จตุจักร หลายฝ่ายนะคะก็ออกมาคาดการณ์ว่าจะมีการประวิงเวลาการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครออกไปค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะก่อนหน้านี้นะคะคุณจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ได้ออกมาเรียกร้องให้กำหนดวันเลือกตั้งผู้ว่ากทมให้ชัดเจน โดยบอกว่านะคะการเลือกผู้ว่ากทมกลายเป็นเรื่องลึกลับซับซ้อน เหมือนมีคนมีอำนาจเก็บงำไว้ว่าเมื่อไหร่กันแน่ อย่างไรก็ตามค่ะในการประชุมวุฒิสภาเมื่อวันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมานะคะพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ได้ตอบในเรื่องนี้นะคะว่าไม่ได้นิ่งเฉย ไม่ได้ยื้อและทำตามขั้นตอนตามกฎหมายค่ะ โดยกระทรวงมหาดไทยนะคะจะหารือกับกกต.หลังวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ เพื่อนำเข้าสู่ที่ประชุมครม.ในช่วงต้นเดือนมีนาคมค่ะ และก็คาดการณ์ว่านะคะจะมีการเลือกตั้งในเดือนพฤษภาคมจึงจะเหมาะสม ในขณะที่กกต.เองนะคะได้จัดการเลือกตั้งอบต.ไปเมื่อเดือนพฤศจิกายนเมื่อปีที่แล้วค่ะ และประกาศรับรองผลทั้งหมดนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งถ้าดูจากตรงนี้นะคะพลเอกอนุพงศ์ที่ไปตอบเรื่องของกำหนดวันเลือกตั้งผู้ว่ากทม ก็เป็นการตอบตามไทม์ไลน์ของการทำงานของกกต.ด้วย เพราะหลังจากนี้นะคะเมื่อกกต.รับรองผลการเลือกตั้งอบต.แล้ว ก็ต้องมาดูในเรื่องของการเลือกตั้งท้องถิ่นที่ยังเหลืออยู่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร นายกเมืองพัทยา สกกทม และสข แต่ในเชิงการเมืองค่ะก็มองไปว่าการตอบของพลเอกอนุพงศ์นะคะก็เป็นการลดแรงเสียดทานจากพรรคประชาธิปัตย์ค่ะซึ่งเป็นพรรคร่วมรัฐบาลนะคะที่จะมีความสำคัญอย่างมากเลยเพราะว่านับจากนี้นะคะโดยเฉพาะในเดือนพฤษภาคมนะคะซึ่งเป็นเดือนที่พลเอกอนุพงศ์ระบุว่ามีความเหมาะสมในการจัดการเลือกตั้งผู้ว่ากทมนั้นนะคะก็เป็นช่วงเวลาที่พรรคฝ่ายค้านจะยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจเข้ามาค่ะ ซึ่งทุกเสียงนับจากนี้นะคะจะมีความหมายค่ะโดยเฉพาะนะคะสัญญาณที่ส่งมานะคะจากคุณไผ่ลิกแกนนำนะคะกลุ่มของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าที่แยกตัวออกไปนั้นบ่งบอกนะคะว่าเป็นสัญญาณที่ไม่สู้ดีนักค่ะ ซึ่งเขาก็ส่งสัญญาณไปถึงบางคนค่ะที่หักกับมิตรทุกคนนะคะแล้วถ้าถึงอภิปรายไม่ไว้วางใจทำแบบนี้แล้วจะเหลือคนสนับสนุนอีกหรือ วันนี้ทางเลือกของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีจึงเหลือน้อยมากนะคะทำให้เป็นหมากบังคับที่จะต้องจัดให้มีการเลือกตั้งผู้ว่ากทมค่ะแต่ส่วนถ้าถึงวันนั้นแล้วนะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ก็ต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์และบรรยากาศทางการเมืองในช่วงนั้นด้วยค่ะ แต่เมื่อหันมาดูความพร้อมของพรรคพลังประชารัฐนะคะที่วันนี้นะคะมีการโยนชื่อแคนดิเดตว่าที่ผู้สมัครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นผู้หญิงนะคะคือคุณอนุสรีทัพสุวรรณซึ่งได้รับการสนับสนุนจากพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ แต่ก็ยังไม่มีความชัดเจนค่ะเมื่อนะคะยังมีกระแสว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะได้สนับสนุนพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครให้ลงสมัครในสนามนี้ด้วย แต่ทั้งหมดทั้งมวลค่ะทั้งคุณอนุสรีและพลตำรวจเอกอัศวินยังไม่มีใครออกมาพูดจาอย่างชัดเจนว่าจะลงสมัครรับเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครโดยเฉพาะกับพรรคพลังประชารัฐค่ะ